สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Khimphatda นะคะ วันนี้นะคะ ขิมจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวกันที่ตลาดน้อยนั่นเองนะคะทุกคนซึ่งเป็นถิ่นฐานเดิมเลยนะคะ ของพ่อและแม่ขิมเนาะเป็นคนจีนที่อยู่ตลาดน้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะมีที่ลับๆหรือเปล่าที่แบบไม่เคยมีใน YouTube มาก่อนเลย ไม่เคยมีในเน็ตเลย มาดูกันว่าจะมีที่ลับหรือเปล่านะคะ ทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะไปโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ตลาดน้อยแล้วจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เราพาน้องปูปูมาด้วย เราจะพาปูปูมาเดินเล่นตลาดน้อยกันนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อนนะคะ จะกินเป็นก๋วยเตี๋ยวรูนะคะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูหน้าตาก๋วยเตี๋ยวรูอะไรค่ะทุกคนไปกันเลยโอเคค่ะทุกคนเรากินข้าวเสร็จแล้ว เราจะพาทุกคนไปท่าน้ำภาณุรังสีกันนะคะทุกคน ก็คือท่าน้ำนั้นนะมันจะมีที่ถ่ายรูปสวยๆอยู่ เคยไปครั้งนึงตอนกินเจแต่ว่าไปตอนกลางคืนนะคะเดี๋ยวเราจะลองไปตอนกลางวันดูว่ามันจะเหมือนกันไหม เราจะพาทุกคนไปกันนะคะทุกคน ท่าน้ำภาณุรังสีนะคะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ถึงท่าน้ำภาณุรังสีแล้วนะคะ ซึ่งข้างหลังของเรานี้เขาจะมีพิพิธตลาดน้อยนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ของตลาดน้อยว่าเป็นความเป็นมายังไงนะคะทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีท่าน้ำด้วยทุกคนดูเรือเพิ่งขับผ่านไป มีท่าน้ำด้วยนะคะ เราสามารถให้อาหารปลาได้นะเหมือนมีขายอาหารปลาอยู่นะคะตอนนี้ก็จะเป็นท่าน้ำภาณุรังสีนะคะ นี่ถ่ายรูปได้สวยๆเก๋ๆ แล้วก็มีตรงนั้นนะคะ เห็นวิวแบบเท่าไหร่วะร้อยแปดสิบนะคะคนไอคอนสยามตรงนู้นนั่นแหละค่ะ เรือเพิ่งขับผ่าน ก็จะมา มันอยู่ติดกับวัดปทุมคงคานะคะ มันจะเป็นติดกับวัดจริงๆไงทุกคน คือข้ามไปฝั่งคือมีประตูทะลุไปวัดด้วยนะ คือสามารถไปวัดได้ด้วยเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูพิทะตลาดน้อยกันนะคะโอเคค่ะ ไปกันเลย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไป แบงค์ธนาคารแห่งแรกของประเทศไทยนะคะคือแบงค์สยามกัมมันจนซึ่งปัจจุบันก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองนะคะทุกคนไทยพาณิชย์คือธนาคารแห่งแรกนะคะแต่ใช้ชื่อในชื่อสยามกัมมันจนนั่นเองเดี๋ยวเราจะพาไปธนาคารแห่งแรกกันนะคะ ไปกัน ใช่ค่ะทุกคนตอนนี้เราเดินมาถึง แบงค์สยามกัมมันจนแล้วนะคะก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเอง พามาดูกันว่า มันเป็นยังไงนะคะเหมือนเขายังคงเดิมอยู่นะแต่แค่เห็นไหมเปลี่ยนเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ มาดูกัน ว่าจะเป็นยังไงนะเราไม่เคยเข้ามานะทุกคนเรามาที่ไหนมาแต่ไม่เคยเข้ามาในนี้เลยเพราะมาถึงเขาก็ปิดไปแล้วนะคะมาถึงตอนเย็นๆว่ามาบ้านญาติอะไรอย่างนี้ มาดูกันถึงอารามสวยงาม ก็ดูเป็นสถาปัตยกรรมสมัยรห้าดี มีความลูกคุณลูกคุณหนุนขุนเป็นเหมือนขุนนานแบงค์แบบ ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดู นี่ แบงค์สยามกัมมันจนนะคะ นี่ทุกคนติดริมแม่น้ำ ให้ดูทุกคนสวยมาก เฮ้ยสวยจริง ถ่ายรูปในแบงค์ คอนเซปต์ใหม่ถ่ายรูปในแบงค์แกสวยมาก เราไม่เคยเดินเข้ามานะคะ เฮ้ยแบงค์สวยอยู่นะแกดูดิ ดูดิ ถ้ามาตอนช่วงแบบ อากาศเย็นๆน่าจะสวยมากน่าจะถ่ายรูปดี แกสวยมาก ซีว่าไปดิ ดูข้างหลังคือสวยมาก feel like มิวเซียมสยามเลยทุกคน สวยมากดู แล้วอยู่ติดริมแม่น้ำอ่ะทุกคนคิดดู เดี๋ยวเราให้ดูแม่น้ำ คือแบบ ติดริมแม่น้ำเลยแก ตรงนี้จะเป็นกรมเจ้าท่านะคะทุกคนเห็นไหม เออนี่ สวยมากถ่ายรูปได้นะจริงๆแล้ว แบบ feel สมัยก่อนจริงๆอ่ะทุกคน โอเค เดี๋ยว เราจะพาทุกคนนะคะไป ซื้อน้ำกันนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะกลับละ ไปดูกันว่าอีกที่ที่เราจะไปคือที่ไหนนะคะไปกันเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะ เราก็จะมาสรุปกันว่าวันนี้เราไปไหนมาบ้างนะคะ ก็วันนี้เราไปทั้งหมดสองที่นะคะ ก็จะมีท่าน้ำภาณุรังสีนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเอ่อแบงก์สยามกัมมาจลหรือว่าธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารแห่งแรกของประเทศไทยนั่นเองนะคะ ก็จะมีประมาณนี้สองที่แต่ว่าอยากแนะนำอีกที่หนึ่งก็คือโบสถ์คริสต์นะคะ ที่จะอยู่ใกล้ๆกับธนาคารไทยพาณิชย์เลยเขาเรียกว่าโบสถ์กาลหว่านะคะ ข้างในจะมีโรงเรียนกุหลาบวิทยาลัยอยู่ สามารถเข้าไปได้นะคะ ไปถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ได้ เพราะว่าโบสถ์เขาเป็นสถาปัตยกรรมที่ค่อนข้างสวยนะคะ ก็สามารถไปถ่ายรูปเช็คอินกันได้เลย แล้วก็มีอีกที่หนึ่งสำหรับคนเสพงานศิลป์นะคะ อาจจะรู้จักกันดีในงานของ River City นั่นเองนะคะทุกคนก็สามารถไป River City กันได้นะคะ จะมีงานอาร์ตเต็มไปหมดเลย จริงๆก็อยากไปงานศิลป์เหมือนกันงานอาร์ตแต่ว่าเราพาน้องโทฟูด้วยน้องโทฟูไม่สามารถเข้าห้างได้นะคะ ไม่สามารถเข้า River City เราได้ ก็เลยทำได้แค่อยู่ข้างนอกนะคะทุกคน โอเค ก็วันนี้เราก็จะซื้อของกลับมาติดไม้ติดมืออย่างหนึ่งก็คือขนมจีบนะคะ ที่เป็นที่โด่งดังนะคะ เรากินตั้งแต่ยังไม่ดังจนดัง นั่นเอง แล้วก็วันนี้จุดจบสายเดินค่ะทุกคน คือรองเท้ากัดไม่รู้ตัวด้วย รู้ทีคือมันเจ็บแสบมากตอนนี้คือแบบ คือโดนตอนไหนคือมันกัดตอนไหนไม่รู้ตัวเลย คือโดนตอนไหนไม่รู้ตัวเลย รู้อีกทีนึงคือมันรู้สึกเจ็บ ก็เลยดู อ้าวแดงแป๊ดเลยทีนี้จุดจบสายเดินค่ะปกติใส่คู่นี้ไม่เคยเจ็บไม่เคยกัด ปุ๊บ รองเท้ากัด งงมากมันกัดได้ยังไงฮัลโหลคือใส่มาหลายรอบมาก ไม่เคยกัดเดินกี่ที่เดินตะลอนตะลอนไม่เคยกัด คราวนี้มากัด งงมากก็คือแสบรู้ตัวเลยคือตัวเองแสบไปแล้วอะ <laughs> รู้ตัวคือแสบไปแล้วนะไม่ใช่เจ็บนะแสบ ก็เลยหันมาดูแล้วอ้าวมันกัด คือเพิ่งรู้ตัวเมื่อสายไปแล้ว <laughs> ก็นั่นแหละค่ะ จุดจบสายเดินนะคะ ก็เดินสับ เดินสับเกินก็สภาพนี้แหละค่ะ ค่ะ ก็ขอจบคลิปเลยดีกว่าเนาะก็วันนี้ก็พูดมาเยอะแล้ว วันนี้เป็น mini vlog ของเรานะคะ mini vlog to ตลาดน้อยนั่นเอง ก็อาจจะมีที่ลับและก็ไม่ลับบ้างนะคะบางคนอาจจะรู้จักอยู่แล้ว หรือว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักอาจจะเคยเห็นแต่ไม่เคยเดินเข้าไปอะไรอย่างนี้ก็ เราจะมาแชร์กันต่อในตรงนี้แล้วกันนะคะ ว่าอาจจะเป็นที่ลับสำหรับบางคนไม่ลับสำหรับบางคนนะ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย